Say hi ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับผม Chiel นะแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าเกมมาเลยนะครับผมกับโซล่านะหลังจากอัปเดต patch มาแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัว meta ตัวใหม่เลยนะครับผมหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญเขาจัด tier list อีกทีนึงนะแต่วันนี้ผมจะมาสอนก่อนไม่รู้แหละว่ามันเป็น meta หรือเปล่าแต่ผมจะสอนเท่าที่ผมสอนได้จากประสบการณ์การเล่นจากเซิร์ฟนอกแล้วก็ ที่เพิ่งกดซื้อไปเมื่อกี้ <laughs> เอาเป็นว่าผมน่าจะพอสอนทุกคนได้นะครับผมเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะแต่ถ้าใครเล่นเก่งกว่าผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เพื่อบอกกับทุกคนด้วยนะครับผมว่าวิธีการเล่นนะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปเจอกันเลย สำหรับโซล่านะครับผม passive ของโซล่านะ passive ของโซล่าก็จะมีด้วยกัน passive เดียวแหละแต่ว่ามันแบ่งเป็นสองร่างนะครับผมก็คือตัวมันสามารถเปลี่ยนเป็นอัศนีและวาลินได้ส่วนตัวอัศนีจะเป็นร่างไล่ล่านะครับแปล เอช พี สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ร่างที่เป็นวาลินก็จะตรงข้ามกันก็คือแปลพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอช พี นะครับผมอ่ะทีนี้มาดู skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งของน้องจะเป็นการกวาดไปข้างหน้าและต่อยนะครับผมตอนต่อยเราจะสามารถกระโดดหรือก็คือกระดึบได้นิดนึงนะครับผม ก็ เรียกได้ว่าใช้กันดีๆนะครับผมไอ้ตรงกระดึบนะเพราะว่า damage hit ท้ายอ่ะมันดูดเลือดให้เราด้วยการที่ว่าเรากระดึบแล้วมันต่อยไม่โดนมันก็ไม่ค่อยดีนะครับผมส่วน skill สองก็จะเป็นการกระโดดไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดโดนศัตรูมันจะลด cooldown ให้สองวินะเดี๋ยวผมปิด cooldown ให้ดูนะครับผม แบบนี้นะสังเกตจากแปดมันจะเหลือหกนะครับผม แล้วก็มันจะ slow ศัตรูด้วยนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินะแล้วก็อันนี้จะเป็นร่างของอัศนีนะครับผมอัศนี skill เหมือนเดิมเลยแค่เร็วขึ้นทุกอย่างทุกแอนิเมชันจะเร็วขึ้น skill สองสามารถกดได้สองครั้งภายในระยะเวลาที่กำหนด ulti ก็จะต่อยลงมาสิบหกครั้งนะครับผมย้ำเลยนะว่าต่อยนานมากสิบหกครั้งแล้วก็ damage สูงสุดเลยนะครับผม ส่วนทางด้าน combo นะครับผม combo ในร่างของอัศนีนะก็จะเป็นสอง หนึ่ง สองแล้วก็ ulti นะครับผมหรือพยายามทำไงก็ได้ให้ ulti มาเร็วที่สุดนะครับผม skill สองเอาไว้เก็บไว้ล่าหรือว่าเก็บเอาไว้ออก fight ก็ได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะสองไปก่อนหนึ่งแล้วก็สอง stack ครบปุ๊บก็ ultimate ครับผม โดนอย่างนี้ยังไงก็ตายครับผมแล้วตัวมันเป็นตัวที่ว่าสามารถหนึ่งห้าได้นะเพราะว่าตัวมันขอแค่มันได้ ulti อ่ะใครก็เอามันไม่ลงครับผมส่วนอันนี้เป็นร่างใจแอนนะหรือคือร่างแท้งหรือร่างวาลินนั่นแหละครับผม skill เหมือนเดิมหมด skill สองจะเปลี่ยนเป็นการ stun แล้วก็ ulti จะเป็นการ stun นะครับผมแล้วต่อยลงแค่ห้าครั้งนะ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมสอง หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็ ulti อะไรประมาณนี้นะครับผม ที่มันโกงสำหรับร่างนี้เลยคือจังหวะเป็น ulti แล้วมันเปิดรวบครับผมไอจังหวะรวบมันนั่นแหละมันสามารถรวบมาได้แล้วก็สามารถ skill หนึ่งหรือไม่ก็ skill สองเพื่อลากได้นะครับผม นี่นะครับผมรวบประมาณนี้ อ่ะถ้าเข้าใจกันแล้วก็ฝากไม่ใช่ฝากกดไลค์ <laughs> ไม่ผิดไปดูกันในเกมเลยนะครับผมพอดีมันติดปากนะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเกือบเกมแรกของผมใน rank ที่เพิ่งรีมาใหม่เลยนะครับผมก็มีเล่นไปบ้างอะล่ะแต่ก็อืม ยังเป็นเหมือนเดิมครับผม Epic เรายังเป็นนรกเหมือนเดิม โดยผมจะเอามาเล่นในตำแหน่งของป่านะครับผมอาจจะดูแปลกตาทุกคนไปนิดนึงนะเพราะปกติเขาจะเอาไปเล่น top lane หรือไม่ก็เป็นเล่นเป็นเลน อี พี เนาะแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าตัวมันศักยภาพมันจะดีสุดถ้ามันมาเล่นป่านะสำหรับตัวผมเองนะผมยังมองว่าแบบตัวมันเอา object ก็ค่อนข้างโอเคอะแล้วก็ตัวมันล้วงได้แล้วก็ถ้าเล่นป่าผมรู้สึกว่ามันเกิดไวกว่า top นะครับผมแล้วมาเดินช่วยเลนอื่นได้ค่อนข้างดีด้วย อ่าแต่สุดท้ายมันก็จะแล้วแต่ทุกคนนะครับผมว่าจะเล่นกันยังไงเนาะแต่เกมนี้คืออาจจะให้ดูเป็น gameplay ไปเลยนะครับผมเพราะว่า อืมพูดไงดีเนี่ย <laughs> คือแบบ roam เขาเล่นดีนะครับผมก็คืออันอาจจะไม่ได้โชว์ฝีมือผมหรือว่าแนวทางการเล่นอะไรขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่า เกมนี้ ให้โฟกัสเป็นการเล่นเป็นทีมแล้วกันนะครับผม หลังจากเราฟาร์มฟ้าเสร็จเราก็ขึ้นฟาร์มแดงต่อนะครับอันนี้คือเราโชคดีนะเราได้ first blood ในต้นเกมส่วนเต่าเมื่อกี้นะครับผมที่ผมเลือกที่จะไม่เอาต่อเนาะเพราะถ้าผมเอาต่อผมมีสิทธิ์เสียนะโอเคผมขอเช็คนิดนึงว่าอัดแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่ว่าผมอัดเกมนึงไปแล้วแล้วอยู่เหมือน mem ผมเต็มอะแล้วมันก็ตัดไปเลยมันทำให้แบบเออผมเสีย content ไปเลยมันก็เลยแบบอืม <laughs> ต้องเสียเวลามาอัดเกมนี้ใหม่ <laughs> มันก็ไม่เชิงเสียเวลาหรอกแต่แค่ว่า ถ้าเกิดเกมนั้นมันไม่เจ๊งทุกคนก็ได้ดูคลิปนี้เร็วขึ้นนั่นแหละครับผม อ่ะจังหวะนี้นะครับผมเราก็ เริ่มเขาเรียกอะไรเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมยังไม่ต้องรีบไป gank เนาะเพราะว่าตัวมันถ้าใครเล่น อาร์ วี ก็จะคล้ายกับแอตตานะครับผมไม่สี่ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ damage มันจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าสี่เมื่อไหร่มันสามารถเล่นได้นะครับผมอ่ะอย่างช็อตนี้ก็เราสี่แล้วสามารถเล่นได้แล้วนะ ก็บอกเพื่อนไปก่อนว่า ulti เราพร้อมแล้วนะครับผม แล้วจังหวะนี้นะโรเลต้าปล่อยไปก่อนนะครับผมแล้วเรารอจอยนะจังหวะนี้เรา skill ไม่โดนนะครับผมแต่เราแปลงร่างได้นะครับผมแล้วเราไล่จอยไปเลยนะ เพราะว่าโลลิต้าผมมองว่าตัวมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นของจอยอ่ะผมมองว่าถ้าเราเก็บจอยได้มันจะ Impact กับ fight มากกว่านะครับผมอ่าจังหวะนี้เขาเลือกที่จะเล่นต่อนะเราก็เข้าไปเวทฟ้าเลยนะครับผมช็อตนี้ถ้าเขาเข้ามาแล้วกด punish เขาเสีย punish นะแล้วเราก็จะขึ้นเต่าได้แบบสบายใจเพราะเขาจะไม่กล้าลาเต่าแล้วละเพราะเขาจะไม่มี punish เล่นนะครับผม เวลาเล่นเกมก็พยายามอ่านเกมนะอ่านถึงแบบ ถ้าพูดเป็นอาโตะโอเคละอ่านเบื้องหลังของเบื้องหลังให้ออกเออประมาณนั้นนะครับผมก็คือวางแผนดีๆนะพยายามทำให้ทีมเราได้เปรียบนะครับผม หลังจากแบบฟาร์มเต่าเสร็จนะแล้วจังหวะนี้โรยต้าเข้ามานะครับผมเราเล่นได้นะครับผมเรา ulti ไปเลยนะ แล้วจังหวะนี้โดนมาสองยังไงก็เก็บได้ครับผมเก็บโลลิต้าได้เรียบร้อยนะแล้วถ้าตามจังหวะนี้ผมว่าผมตามไม่ทันผมเลยเลือกที่จะมา ulti เคลียร์ creep ดีกว่าแต่ประเด็นคืออยู่ๆแกก็เดินเข้ามาหา ulti ผมเฉยเลย <laughs> ก็นี่แหละครับผมนรก epic <laughs> ถ้าคุณเล่นตัวแบบอะไรพวกนี้เป็นมันก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับอ่านี่เก็บมาได้ kill แล้วครับผมสี่ kill แล้วเป็นไง สามนาทีสี่ kill สมชื่อ rank epic จริงๆ เสร็จตรงนี้เราก็ loop ฟาร์มต่อนะครับผมจังหวะนี้เรา snowball แล้วนะก็หกต่อสามก็ถือว่าสกอร์รวมทีมเราค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผม เอาจริงอ่ะอีกแบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือถ้า roam เราเล่นเป็นแบบเกมเนี้ยผมว่าเราไปเล่นกับ roam เลยก็ได้นะครับผมอาจจะมีนานๆทีแวะกลับมาฟาร์มนะเพราะถ้าสังเกตเห็น map บนตอนนี้ที่ผมไปช้านะแต่ว่า roam ผมอ่ะเขาเปิดเขาทำไฟให้ดีแล้วล่ะ จังหวะนี้ผมมาช้าไปนิดนึงนะครับผมถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้หมดแล้วนะ จังหวะนี้เขาก็เอาออกไปนะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นลิเลียนะลิเลียผมแบบนานๆทีจะเห็นนะครับผม mage ฝั่งเขาอะ อ่ะช็อตนี้เราก็ skill ใส่โรเอต้าไปเลยครับผมแล้วเราก็ ulti ไปเรียบร้อยนะ จังหวะนี้เราแปลงร่างมาแล้วครับผมหาทางออกให้ได้นะ แล้วจังหวะนี้นี่ครับผมรวบสวยมากเลยนะเราได้หมดเลยนะสัตว์ฮอนเมื่อกี้ คือแบบมันต้องทำงานกันเป็นทีมอะคือถ้าช็อตเมื่อกี้เขาไม่รวบถามว่าผมได้ไหมได้แต่อาจจะไม่ทุกตัว นี่พิมพ์หมอบนะครับสวยจัดสวยจริงนะครับเมื่อกี้จังหวะแบบเขารวบมาแล้วเรา ulti พอดีอะอันนี้คือ roam ที่เป็นงานนะครับ roam ที่จริงใจนะ add เพื่อนเอาไว้เลยนะครับผมคนนี้เขาเล่น roam ตึงนะ จังหวะนี้เราไม่ต้องเล่นลึกนะครับผมรอเขาออกมาเนาะ roam อยู่กับเรานะครับผม roam เขาสั่งถอยนะคือเราจะไม่เล่นนะ เราก็ไปโฟกัสข้างล่างนะครับผม แต่จังหวะนี้ผมอยากเล่นจอยมากเลยแต่แบบอืม โรเตต้าเขาก็ไม่ปล่อยผมเนาะ <laughs> เออ อ่ะจังหวะนี้เราปิดได้เราปิดเลยนะครับผม roam เขาเดินเข้าไปให้แล้วนะครับผมเราก็ skill ไปเนาะแปลงเป็นร่างอัศนีนะครับผมแล้วก็ไล่ skill ไปนะครับผม อ่ะช็อตนี้ข้างล่างเขาเก็บได้อยู่แล้วนะเรามาตัด creep ได้เลย จังหวะนี้ดักนะเผื่อจอยมาเผื่อใครมานะครับผม บอกเพื่อนไว้ก่อนนะว่า ulti เราไม่พร้อมเล่นนะครับผมตัวเราถ้าไม่มี ulti ก็เล่นค่อนข้างยากนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับในช็อตนี้ก็เล่นได้นะเราก็บีบพยายามบีบให้เขาไปข้างหลังครับผมเพราะเพื่อนเรารอดักหลังนะผมถึงบอกไงเกมนี้มันแบบต้องดูให้ดูเป็นการเล่นเป็นทีมแล้วกันไม่ใช่เจาะแค่ผมคนเดียวเพราะว่าทั้งทีมช่วยกันแบกดีมากครับผมแต่ละคนรู้ตำแหน่งรู้ position ของตัวเองดีมากครับ ช็อตนี้เราก็เอา creep ไปก่อนนะพยายามกดดันเลนนะครับผมให้ เอ็ม เอ็ม เราเล่นง่ายนะ เสร็จตรงนู้นปุ๊บเราก็เดินตามแท้งเลยนะครับผม ตัวเราถ้าเล่นกับไทเกียวก็จะเป็นเหมือนกับช็อตนั้นนะครับผมเก็บสามเก็บสี่ได้นะ แล้วจังหวะนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะไปปิด เอ็ม เอ็ม เขาได้แล้วนะครับผมเราก็มาเล่นกับโรยต้าเขาเลยนะครับผม ใช่ปะผมจำชื่อต้องถูกปะน่าจะถูกอยู่ ช็อตนี้เราก็ไล่เล่นไปเลยนะครับผมแล้วเราก็ ulti ไปนะ จังหวะนี้จอยเขาหลบ ulti แล้วอะคือแกหลบอะแล้วแกก็หลบไม่พ้นแล้วแกก็เข้ามาเล่น ulti เราต่อก็ไม่เข้าใจจอยเหมือนกันแต่ช็อตนี้เราโดนเรียกเก็บไปนะ position เราอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเรามาติดกำแพงถ้าไม่ติดกำแพงเมื่อกี้ผมน่าจะหลบ skill ได้อยู่ แล้วก็ระหว่างที่ผมกำลังเปิดสกอร์เล่นอยู่นั้นสักพักหนึ่ง ผมยังไม่ทันเกิดเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายศัตรูยอมแพ้ครับผม <laughs> คือแบบยังไม่ได้เล่นอะไรเลยพี่พี่ยอมแล้วอะโห แต่ก็เข้าใจเขาแหละครับผมว่าฝั่งเขาก็น่าจะเล่นยากเนาะแต่เอาจริงๆ late game รูปทรงเกมมันยังพอพลิกได้อยู่นะครับผมแค่ว่าทีมเขาอาจจะต้องแบบ เล่นกันเป็นทีมนิดนึงอ่ะอย่างที่เห็นนะผมตกมา Epic สามนะครับหลัง re-rank เนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ ก็แค่นั้นแหละเออบ๊ายบาย